สวัสดีผู้ฟังผู้รักการสร้าง wealth ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk 5 minutes a day to beat you yesterday รายการที่จะทำให้ทุกคนได้เริ่มต้นการสร้าง wealth ทั้ง 5 ด้วยเวลาเพียง 5 นาทีต่อวันด้วยกันนะครับ นี่ EP ที่ 108 ถอดบทเรียน 9 ข้อจาก King of Hedge Fund ผู้ชายที่ชื่อว่าเรดาริโอคนนี้แหละครับ ที่มีฉายามากมายไม่ว่าจะเป็น Legend of Trading หรือเป็นตำนานของคนที่เทรดที่เป็นเทรดเดอร์นะฮะ หรือจะพูดได้ว่าเป็นราชาของนะครับกองทุนใหญ่ระดับโลก ที่เรียกว่าราชาได้ก็เพราะว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งนะครับของกองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับณเวลานี้ชื่อว่า Bridgewater Associates ซึ่งมีเงินอยู่ในกองทุนนี้อยู่ 150 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ และนี่คือ 9 ข้อนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรดาริโอนั้นเราสามารถที่จะไปดูได้ใน EP เก่าๆนะครับ พิมพ์คำว่าเรดาริโอแล้วก็เว้นวรรค Wealth by Golf เดี๋ยวเราจะเจอฮะผมเองเคยเอาประวัตินะครับแล้วก็รายละเอียดของเรดาริโอมา โอกาสข้างหน้าเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกับผู้ชายคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันครับว่าเขาให้นะครับหลักคิดอะไรนะครับ เกี่ยวกับการมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จนะครับ 1ครับความฝันแล้วก็ความจริงแล้วก็ความมุ่งมั่นนะครับก็จะเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จชีวิตหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องมีความฝันครับ แต่อย่าลืมละทิ้ง แต่อย่าลืมจนเผลอละทิ้งความเป็นจริงด้วยใช่ไหมฮะก็คือฝันอยู่บนความเป็นจริงฮะไม่ใช่ว่าฝันว่าจะบินได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ต้องอยู่บนความเป็นจริงด้วยเราเป็นมนุษย์ถูกไหมครับแล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่นด้วยเนาะเพื่อจะให้ฝันนั้นเป็นจริงเนี่ยแหละครับชีวิตนั้นก็สำเร็จแล้วครับ2ครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะฮะมีความเป็นคนที่เปิดใจ open minded ก็คือว่าเป็นคนเปิดใจเนี่ยมากพอ แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่มากพอแล้วก็คุณเนี่ยนะฮะจะนะครับสามารถได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาบอกไว้ในข้อที่2นะฮะซึ่งผมเองก็บอกได้เลยว่าจริงมากๆเลยนะครับว่าถ้าเราเปิดใจกว้างครับคิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ใช่ไหม open minded ก็คือเราไม่ได้มีเป็น close mindset หรือพูดง่ายๆ fixed mindset เราต้องเป็น growth mindset open minded ก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะถ้าเราเชื่อทุกอย่างว่าเป็นไปได้ ถ้าเราเชื่อว่าเราสามารถทำให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานได้ นั่นแหละครับแค่นั้นก็พอแล้วครับเราอยากจะได้อะไรในชีวิตเราก็ได้ครับ3ครับนะครับ almost nothing ฮะไม่มีอะไรเลยนะครับแทบจะไม่มีอะไรเลยครับที่จะหยุดคุณจากการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะครับถ้าคุณมีอยู่2อย่างในชีวิตครับ1ก็คือคุณมีความยืดหยุ่นครับก็คือพอทำมันไม่สำเร็จเราก็อย่าเพิ่งท้อใช่ไหมยืดหยุ่นครับยืดหยุ่นในกระบวนการฮะเพื่อจะนำไปสู่เป้าหมาย2ครับคุณต้องมีความรับผิดชอบในตัวของคุณเองครับใช่ไหมฮะคือคุณทำยังไงคุณก็ได้อย่างนั้นถูกไหมฮะคุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับผิดแล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับชอบด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ยืดหยุ่นได้ครับประยุกต์ไปนะครับหนทางนี้ไม่ได้เราก็ลองเปลี่ยนวิธีอื่นดูใช่ไหมครับแต่เราก็ต้องทำด้วยความรับผิดชอบของตัวเองถูกไหมครับข้อ4ครับ จงนะครับ be ก็คือเป็น verb ขึ้นก่อนต้องมีแปลว่าจงเนาะจงครับจงเป็นคนที่ทำไมฮะมีจิตใจที่เปิดกว้างนะฮะเปิดรับความรู้ใหม่ๆนะครับแล้วก็ยืนแล้วก็ต้องหนักแน่นในเวลาเดียวกันคือไม่ใช่แบบเปิดกว้างแล้วก็ใครพูดอะไรก็เชื่อหมดแล้วก็ไม่มีความเป็นคิดเป็นของตัวเอง assertive ก็คือแบบเราต้องมีความยืนยันนะฮะยืนกรานในสิ่งที่เราเชื่อมั่นด้วยเนาะในเวลาเดียวกันไม่ใช่เหลาะแหละฟังคนนู้นทีฟังคนนี้ทีเราก็ไม่รู้จะเอาแบบไหนดีเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยข้อ5ครับ don't confuse goal with desire ก็คือแบบอย่าสับสนระหว่างเป้าหมายเนาะกับความปรารถนาคือเป้าหมายเนี่ยมันเหมือนกับคล้ายๆกับว่า ผลลัพธ์ในระยะยาวอะครับว่าผลลัพธ์ระยะยาวคือเราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขมีไลฟ์สไตล์ที่ดีใช่ไหมแต่ desire ก็คือความสุขระยะสั้นความสุขระยะสั้นก็คือแบบนอนกินขนมอยู่หน้าทีวีอะไรเงี้ยฮะนอนตื่นสายอะไรเงี้ยคือแบบบางคนก็คิดว่าเนี่ยแหละก็คือสิ่งที่ฉันต้องการก็ทำเลยดิเราอยากมีความสุขวันนี้เราก็นอนเฉยๆเลยอย่างเงี้ยคือแยกกันให้ออกฮะนะระหว่าง goal กับคำว่า desire เนาะ6ครับ don't mistake the trappings of success for success itself คืออย่าไปหลงกลความสำเร็จเนาะนะครับว่านั่นก็คือเป็นความสำเร็จด้วยตัวมันเองแล้วมันไม่ใช่เนาะเพราะฉะนั้นบางคนแบบ อิ่มความสำเร็จบ้างหรือไม่ก็โดนความสำเร็จหลอกบ้างว่าเราจะต้องเป็นชีวิตแบบนั้นต้องเป็นชีวิตแบบนี้ถึงจะประสบความสำเร็จจริงๆแล้วความสำเร็จของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะตาม mindset ที่เราเคยคุยกันไปเพราะฉะนั้นขอให้เราเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นฮะว่าความสำเร็จของเราจะเป็นเหมือนกับความสำเร็จของคนอื่นทุกคนสามารถนิยามความสำเร็จของตัวเราเองได้ด้วยตัวเองครับอย่าไปเปรียบอย่าไปคิดว่าความสำเร็จของเรานั้นจะต้องดีต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบที่คนอื่นคิดอะไรประมาณนี้นะฮะข้อ7ครับ maximize your evolution ก็คือหมายความว่าให้คุณนะฮะ เหมือนกับว่าพัฒนาตัวเองนะครับหรือว่ามีวิวัฒนาการในตัวคุณเองเนี่ยนะฮะให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็ไม่ต้องยากอะไรมากครับอย่างเช่นที่เรามานั่งฟังแบบนี้ทุกๆวันวันละ5นาทีก็เหมือนกับการที่เราพัฒนาตัวเองทุกๆวันนั่นเองฮะก็คือเราต้องมีเป้าหมายในการเรียนรู้นั่นเองนี่คือข้อที่7นะครับข้อ8ครับเขาบอกความเจ็บปวดนะครับแล้วก็การสะท้อนกลับการสะท้อนกลับหมายความว่าไงครับก็คือทุกคนน่ะต้องเจ็บครับเจ็บในที่คือแพ้บ้างไม่ถูกไม่ได้ดั่งใจบ้างใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเราจะ สะท้อนหรือเราจะ ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงต่างหากถูกไหมฮะเวลาที่เราเจ็บหรือเราผิดพลาดความเจ็บหรือความผิดพลาดเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่ากับการตอบสนองต่อความผิดพลาดและความเจ็บที่เรา เกิดขึ้น ที่อยู่ตรงหน้าต่างหากและนั่นแหละครับถ้าเราตอบสนอง ต่อมันได้ถูกทาง มันก็จะทำให้เราพัฒนาขึ้นครับก็คือผิดได้ครับแพ้ได้ครับแต่เราก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้เช่นกัน ข้อ9ครับเขาบอกคนที่ประสบความสำเร็จนะครับก็คือบุคคลผู้ซึ่งนะครับ ไปเหนือกว่าที่ตัวเองเป็นนะฮะเพื่อที่จะ เห็นนะครับในสิ่งต่างๆเนี่ยอย่างที่มันเป็นก็คือเราก็มือไม่มี bias ครับเราเห็นว่าหุ้นขึ้นเราก็มองว่าขึ้นหุ้นลงก็มองว่าลงอย่าไปรักหุ้นหรืออยากจะไปคิดเข้าข้างตัวเองว่ามันคงไม่ลงหรอกมันคงไม่ขึ้นหรอกใช่ไหมฮะแล้วก็จัดการนะครับกับสิ่งเหล่านั้นนะครับเพื่อที่จะ ปรับเปลี่ยนในการเปลี่ยนแปลงก็คือคนเราไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมได้หรอกครับถ้าเรามีความรู้อยู่เท่าเดิมเพราะฉะนั้นนั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องมองทุกอย่างอย่าง objective ก็คือมองอย่างที่มันเป็นก็คือถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้มีเวลเพิ่มขึ้นนะครับเราก็คงโทษใครไม่ได้นอกจากโทษที่ตัวเราเองถูกไหมฮะไม่ใช่ไปโทษตลาดนะครับวันนี้ขอจบไปด้วย I contend that financial market never reflect นะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยนะยืนการเลยนะฮะว่าไอ้ตลาดหุ้นหรือตลาดเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยนะครับมันไม่ได้เคยนะฮะ ได้สะท้อนนะครับถึงนะครับสินทรัพย์นั้นๆอย่างถูกต้องในทางเป็นจริงเลยถูกไหมก็เขากำลังจะสื่อว่าไอ้หุ้นเนี่ยนะฮะมันมีราคาไม่ได้สะท้อนกับพื้นฐานของมันอย่างแท้จริงเลยนะฮะ ไอ้ราคาหุ้นต่างๆเนี่ยมักจะโดนบิดเบือนนะฮะในทางใดก็ทางหนึ่งนะไอ้การบิดเบือนนี่แหละมันก็แสดงให้เห็นมาในราคาของตลาดของสินทรัพย์นั้นๆ ไอ้การบิดเบือนทั้งหลายเองเนี่ยนะฮะในหลายๆครั้งครับมันก็ส่งผลกระทบไปยัง พื้นฐานของบริษัทเลยนะฮะไม่น่าเชื่อนะฮะ ซึ่งไอ้ราคานะครับที่มันควรจะเป็นเนี่ย มันกลับกลายเป็นราคาที่ถูกบิดเบือนเช่นกันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่เราเห็น ของหุ้นเนี่ยนะฮะจอร์จ โซรอสเขาบอกว่าก็อาจจะไม่ใช่ราคาที่สะท้อนให้เห็นถึงมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นเสมอไปมันอาจจะถูกบิดเบือนได้ชั่วครั้งชั่วคราว วันนี้ขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอทุกคนมีความสุขในการสร้างเวลครับสวัสดีครับ